สวัสดีครับ เช้าวันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูมีภาพให้นักเรียนได้ดูนะครับจำนวนสองภาพแล้วก็ครูจะให้นักเรียนบอกครูว่านักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้นะครับ นักเรียนเห็นอะไรเอ่ยในภาพนี้ ภาพที่สองนะครับ อ่าเป็นภาพของโรงเรียนมีเสาธงมีต้นไม้นะครับ นักเรียนเห็นอะไรบ้าง อ่าเรามาช่วยกันตอบนะครับว่านักเรียนเห็นอะไรกันบ้างอ่าภาพที่หนึ่งนะครับเป็นภาพของนักเรียนสองคนนะครับ นักเรียนหญิงกับนักเรียนชายยืนอยู่คู่กันอ่าภาพนี้นักเรียนก็คือเห็น อ่านักเรียนนั่นเอง ภาพที่สองนะครับเป็นรูปของคุณครูนะครับ ที่เอ่ออยู่ในโรงเรียนนะครับ มีเสาธง มีประตูนะครับ มีหน้าต่าง มีต้นหญ้านะครับที่ขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ นักเรียนตรงนี้ครับ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ แล้วก็เป็นภูเขา เรามาเรียนเรื่องคำนามกันดีกว่านะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ ในคาบนี้ก็คือข้อหนึ่งนะครับ บอกชนิดและหน้าที่ของคำนามได้ ข้อที่สองคือสามารถอ่านบทร้อยแก้วและบทร้อยกรองได้ถูกต้อง ข้อที่สามก็คือจำแนกชนิดและหน้าที่ของคำนามได้ เรามารู้ความหมายของคำนามกันก่อนนะครับ นักเรียน คำนามก็หมายถึงคำที่ใช้เรียกคน สัตว์ สิ่งของ ต้นไม้ อาคารสถานที่ ทางลักษณะที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือสิ่งที่ไม่มีชีวิตก็ได้นะครับ นักเรียน ชนิดของคำนามนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าชนิดนะครับ ชนิดที่หนึ่งนะครับ เราจะเรียกกันว่าคำสามัญทั่วไปหรือสามัญนามนั่นเอง ชนิดที่สองนะครับ ก็เป็นคำวิสามัญหรือวิสามัญนาม ชนิดที่สามนะครับ เราจะเรียกกันว่าคำสมุหนาม ชนิดที่สี่นะครับ ก็จะเป็นคำบอกอาการ หรือเราเรียกว่าอาการนามนั่นเอง ชนิดที่ห้านะครับ คำบอกลักษณะ หรือเราเรียกว่าลักษณะนามนั่นเองครับ เรามารู้จักชนิดที่หนึ่งของคำนามกันนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือคำสามัญทั่วไป หรือสามัญนาม สามัญนามก็หมายถึงคำนามที่ใช้เรียกชื่อทั่วไป คน สัตว์ สิ่งต่างๆ ที่ไม่เฉพาะเจาะจง ตัวอย่างเช่น นักเรียนเรียนอยู่ในห้อง คำว่านักเรียนก็เป็นคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปนั่นเองครับ ตัวอย่างที่สองก็คือพ่อแม่ทำกับข้าวอยู่ในครัว ชนิดที่สองของคำนามนะครับ เรียกว่าคำวิสามัญหรือวิสามัญนาม หมายถึงคำนามที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งต่างๆ ชื่ออำเภอ ชื่อจังหวัดที่เฉพาะเจาะจงนะครับ ตัวอย่างเช่น วิชัยพายเรืออยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา คำว่าวิชัยก็เป็นชื่อคนนะครับ ส่วนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย คำว่าเจ้าพระยาเนี่ยก็คือเป็นชื่อของแม่น้ำนั่นเองครับ ตัวอย่างที่สอง จันเพ็ญปลูกดอกกุหลาบในกระถาง ชนิดที่สามของคำนามนะครับ ก็คือสมุหนาม คำคำสมุหนามก็หมายถึงคำนามที่ใช้บอกหมวดหมู่กลุ่มคนหรือสิ่งของที่อยู่รวมกันนะครับ ตัวอย่างเช่น ฝูงนกบินอยู่บนท้องฟ้า คณะครูประชุมอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ชนิดที่สี่คำนามบอกอาการหรืออาการนาม หมายถึงคำที่ขึ้นต้นด้วยการและความนำหน้านะครับ ตัวอย่างเช่น การกิน การนอน การเดิน การท่องเที่ยว ความจำ ความรัก ความซื่อสัตย์ ชนิดที่ห้านะครับ ก็คือคำบอกลักษณะ หรือเราเราเรียกกันว่าลักษณะนามนะครับ ลักษณะนามก็หมายถึงคำที่นำมาใช้เพื่อบ่งบอกลักษณะของคำนามนั่นเองครับ ตัวอย่างเช่น บ้านหนึ่งหลัง ขนมสามชิ้น เทียนสองเล่ม สมุดสี่เล่ม ยางลบหนึ่งก้อน แอปเปิลสามผลนะครับ ต่อไปเราจะมารู้หน้าที่ของคำนามกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คำนามทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ตัวอย่างเช่น นักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก คำนามก็คือคำว่านักเรียนนะครับ ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนั่นเอง ข้อที่สองนะครับ คำนามทำหน้าที่เป็นกรรมตรงหรือกรรมรองของประโยค กรรมตรงกับกรรมรองในที่นี้ก็คือ กรรมตรงเนี่ยก็คือกรรมที่ ปรากฏโดยตรงนะครับ เป็นกรรมที่ประธานนะครับ กระทำโดยตรงเลย ก็คือวิชัยชอบอ่านหนังสือ นะครับผม ส่วนกรรมรองก็คือ ตัวอย่างเช่น แม่ให้เงินน้องไปโรงเรียนอ่ะแม่ให้เงินในที่นี้เงินก็คือเป็นกรรมตรงนะครับ แต่ว่าน้องเป็นกรรมรองก็คือ หน้าที่ของคำนามชนิดที่สามนะครับ ก็คือทำหน้าที่แทนประธาน อย่างเช่นกนกขวัญให้น้องวาดภาพตู้ปลานะครับ คุณครูอาจจะสั่ง การบ้านให้กับกนกขวัญ แต่ว่ากนกขวัญอาจจะ ไม่ถนัดวาดภาพนะครับ ก็เลยให้น้องเป็นคนทำแทนครับต่อไปก็คือคำนาม หน้าที่ของคำนามในข้อที่สี่นะครับ ก็คือขยายคำนามด้วยกันเอง ตัวอย่างเช่นนะครับ รถคันนี้เป็นสีแดงที่จอดอยู่ในโรงรถ คำว่ารถก็คือเป็นคำนามนะครับ ส่วนสีแดงก็เป็นคำนามเหมือนกัน ก็คือคำว่าสีแดงเนี่ยขยายคำว่ารถกลายเป็นรถสีแดงนั่นเองครับ หน้าที่ของคำนามข้อที่ห้านะครับ ก็คือทำหน้าที่บอกแสดงจำนวนหรือบอกลักษณะ ตัวอย่างเช่น รถยนต์หนึ่งคันนะครับ บ้านหลังนี้สีชมพู แมวห้าตัวนั่นเองครับ ข้อที่หกนะครับ คำนามที่อยู่หลังคำบุพบททำหน้าที่ขยายคำนาม ตัวอย่างเช่น มานะปั่นจักรยานตั้งแต่บ้านจนถึงโรงเรียนนะครับ ก็คือคำบุพบทเนี่ยก็คือคำว่าตั้งแต่นะครับหน้าที่ของคำนามข้อที่เจ็ดนะครับ ก็คือคำนามที่อยู่ต้นประโยคทำหน้าที่ใช้ในการเรียกขาน ตัวอย่างเช่น ครูครับ วันนี้ผมขอลาป่วยนะครับแม่จ๋าวันนี้อยากกินข้าวไข่เจียวอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นคำนามที่ใช้เรียกขานนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูกิจกรรมการเรียนรู้นะครับ กิจกรรมที่มีชื่อว่าจำแนกคำนามนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนจำแนกคำนามตามที่ครูกำหนดให้นะครับ คำว่านักเรียน วัดบางมะฝ่อ ความรัก วิชัย วงดนตรี พระสงฆ์หนึ่งรูป กระดาษสองแผ่น แล้วก็เทียนหนึ่งเล่มนะครับ นักเรียนคิดว่าคำเหล่านี้จัดอยู่ในคำนามชนิดไหนครับ ทั้งห้าชนิด อ่า ครูให้ เวลานักเรียนในการวิเคราะห์นะครับ สักครู่หนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกัน อ่า เฉลยกิจกรรมนะครับ คำสามัญนามก็ได้แก่คำว่านักเรียนนะครับ ส่วน วิสามัญนามนะครับ ได้แก่คำว่าวิชัยกับคำว่าวัดบางมะฝ่อนะครับ สมุหนามได้แก่คำว่าวงดนตรีนะครับ อาการนามได้แก่คำว่า ความรักนะครับ ลักษณะนามได้แก่คำว่าพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์หนึ่งรูป กระดาษสองแผ่นนะครับ แล้วก็เทียนหนึ่งเล่ม ก็คือคำว่ารูป คำว่าแผ่น คำว่าเล่มเนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะนาม ต่อไปเป็นประโยคนะครับ ครูก็อยากให้นักเรียนได้อ่านประโยคนะครับ และค้นหาคำนาม พร้อมทั้ง ให้นักเรียนวิเคราะห์ว่าคำนามที่นักเรียนได้พบเห็นเนี่ยว่าอยู่ในคำนามชนิดไหนทั้งที่หนึ่งนะครับ นิพาใส่บาตรให้กับพระภิกษุสงฆ์สามรูปนะครับ ประโยคที่สอง การกินกล้วยเป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ ข้อที่สาม ประโยคที่สามนะครับ ก็คือพ่อแม่มอบความรักให้แก่ลูกนะครับ เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนวิเคราะห์ สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ประโยคที่หนึ่งนะครับ นิพาใส่บาตรให้กับพระภิกษุสงฆ์สามรูปนะครับ อ่า คำที่ครูให้นักเรียนวิเคราะห์นะครับ ก็มีคำว่านิพากับพระภิกษุสงฆ์นั่นเองครับ ที่ครูทำตัวหนาไว้ให้ในคำนามชนิดไหนในห้าชนิดนะครับผม อ่าคำตอบของประโยคนี้ก็คือ คำนามที่ปรากฏนะครับ ได้แก่สามัญนามกับลักษณะนามนั่นเอง อ่า เราก็จะมาดูว่าคำไหนเป็นวิสามัญนามนะครับ อ่า คำที่เป็นวิสามัญนามเนี่ยก็คือคำว่านิพานั่นเองครับ เพราะว่ามีเป็นชื่อของคนกับคำว่าลักษณะนามนะครับ ลักษณะนามก็คือพระภิกษุสงฆ์สามรูปนะครับ พระภิกษุสงฆ์ที่เป็นคนเนี่ยเราก็จะเรียกว่ารูปนะครับ ส่วนประโยคที่สองนะครับ การกินกล้วยเป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับ อ่า ก็คือคำนามที่ปรากฏในนี้ก็คือได้แก่อาการนามกับสามัญนามนั่นเองครับ อาการนามก็คือคำว่าการกินนะครับ ส่วนคำว่ากล้วยเนี่ยก็คือเป็นสามัญนามนั่นเอง ต่อไปก็คือประโยคที่สามนะครับ ก็คือพ่อแม่มอบความรักให้แก่ลูก คำนามที่ปรากฏก็คือได้แก่สามัญนามกับอาการนามนั่นเอง อ่าครูก็อยากให้นักเรียนนะครับ ทบทวนความรู้เรื่องคำนามนะครับทำใบงานที่หนึ่งที่ครูได้แจกไปเมื่อวันจันทร์นะครับ โดยเอานำคำที่ครูกำหนดให้เนี่ยนะครับเขียนลงในคำนามทั้งห้าชนิดนะครับ ที่ครูได้ทำไปให้นักเรียนเมื่อวันจันทร์นะครับ แล้วก็นำคำที่ครูกำหนดให้เนี่ยใส่ในช่องชนิดคำนาม นะครับ ที่ถูกให้ถูกต้อง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในคาบถัดไปนะครับ ก็คาบนี้ก็ครูขอให้นักเรียนนะครับ กลับไปทบทวนความรู้แล้วก็ทำใบงานที่ครูมอบหมายให้นะครับ แล้วก็เราจะมาเจอกันในคาบเรียนหน้าในวิชาภาษาไทยนะครับ วันนี้ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพดีนะครับ แล้วก็เจอกัน ในคาบเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ